สัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังขาดสารอาหารคือ น้ำหนักลดหรือเพิ่มอย่างผิดปกติจากการขาดสารอาหารบางอย่าง เช่น โปรตีนหรือไขมันที่ดี ในขณะที่การขาดสารอาหารอื่น อาจทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น จากการที่ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผิวแห้งและแตก อาจบ่งบอกว่าร่างกายขาดวิตามิน A วิตามิน C หรือกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างและบำรุงเซลล์ผิว ผมร่วงหรือผมแห้ง เกิดจากการขาดโปรตีน สังกะสี ไบโอติน และธาตุเหล็ก จึงทำให้เส้นผมหลุดร่วงหรือเปราะง่าย เล็บเปราะแตกหักง่าย อาจบ่งบอกถึงการขาดธาตุเหล็ก ไบโอติน วิตามิน B คอมเพล็กซ์ หรือสังกะสี ปากแห้งหรือแตกมุมปาก มักเกิดจากการขาดวิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B6 หรือธาตุเหล็ก มีอารมณ์แปรปรวนหรือซึมเศร้า อาจบ่งบอกถึงการขาดวิตามินดี โอเมก้า 3 วิตามิน B คอมเพล็กซ์ หรือแมกนีเซียม อาจส่งผลต่อการทำงานของสมอง และทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้าหรือวิตกกังวลได้ รู้สึกเหนื่อยง่ายและอ่อนเพลีย อาจบ่งบอกถึงการขาดวิตามิน B12 ธาตุเหล็ก หรือกรดโฟลิก จะทำให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอ ส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยง่ายและไม่มีแรง เหงือกอักเสบและเลือดออกง่าย มักเกิดจากการขาดวิตามินซี ซึ่งมีความสำคัญต่อการสร้างคอลลาเจนและการบำรุงเหงือก อาการชาหรือเสียวปลายมือปลายเท้า เกิดจากการขาดวิตามิน B12 วิตามิน B6 หรือแมกนีเซียม อาจทำให้เกิดอาการชา เสียว หรือไม่มีความรู้สึกที่มือและเท้า แผลหายช้า เกิดแผลเป็นบ่อยๆ อาจบ่งบอกว่าร่างกายขาดวิตามินซี วิตามิน A โปรตีน หรือสังกะสี เป็นตะคริว หรือกล้ามเนื้อกระตุกบ่อย มักเกิดจากการขาดแมกนีเซียม โพแทสเซียม แคลเซียม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกหรือข้อ อาจบ่งบอกถึงการขาดวิตามินดี แคลเซียม หรือแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการบำรุงกระดูกและข้อ ผู้ป่วยที่มีภาวะขาดสารอาหารรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อวางแผนเรื่องการรับประทานอาหารที่มีสารอาหารอย่างครบถ้วน หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมและทันท่วงที อาจมีอาการร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ